สวัสดีครับ วันนี้ผมนอนนะครับจากช่อง Ford Your Style ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับผม ผมอยู่กับเจ้าคันนี้ครับผม Ford Ranger Wildtrak 2.0 เป็นขับตัวนี้เป็นขับสองครับผมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 132,000 บาท คันนี้เป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะเป็นเจ้าของ Ranger Wildtrak โฉมนี้สามารถติดต่อผมได้ทางช่องทางเพจนะผมช่องทางที่ผมทิ้งไว้ทาง YouTube นะฮะ เนี่ยคันข้างๆก็เป็นWildtrak เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับผม หรือลูกค้าต้องการจะเป็น Wildtrak โฉมใหม่ ก็สามารถติดต่อผมได้เช่นกันครับผมทางช่องทางเดียวกันนะฮะ โอเคทางWildtrak โฉมเนี่ยก็คือจะมีทั้งส่วนลดเป็นส่วนลดเงินดาวน์หรือว่าเป็นชุดแต่ง หรือสามารถลูกค้าสามารถ นำมาลดเป็นดอกเบี้ยได้นะผม อยากได้แบบไหนสามารถเสนอเข้ามาทางช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับผม โอเค คันนี้คันสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผม Wildtrak 2.0 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ขับ 2 สีดำนะคันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ